ข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้นะคะเป็น
คำอธิบายก็บอกว่าที่เป็นกฐินวัดหนึ่งกอง151 ครอบครัวชาติเวียงครอบครัวตันศรีสุขหนึ่งกอง 10,000 บาท
ต้นกฐินเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาที่วัดลำเปิงนะคะ วันนี้เรามาร่วมงานกฐินสามัคคีที่วัดลำเปิงค่ะ
152 คุณนาตยาพัทรพิบูลและครอบครัวหนึ่งกอง
มาเรา ตามกันไปมาพาทุกคนเข้าไปข้างในวัดกันนะคะ
153 คุณปิยวันพัทรพิบูลและครอบครัวหนึ่งกอง154กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมวัดร่ำเปิงคุณวัตถุวัดหนึ่งกอง
ก็จะมีหน่วยคัดกรองนะเป็นลุงอยู่ตรงนี้
155คุณพัทรานุช ศรีละวงเสรีหนึ่งกองหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะมาเสียบต้นกฐินก่อนเนาะ
แล้วก็เลี้ยวขวา มีมั่งยกหน้าโบสถ์วัด ใส่เครื่องเสียง
เรียบร้อยค่ะคนเราก็
โชว์ขั้นสำคัญหนึ่งกอง
มาร่วม ต้นกฐินนะคะนี่
หนึ่งกอง10,000 บาท
อันนี้เรามาร่วมกับ
เจ้าของรถ
ป้าฝนนะคะ ก็มาร่วมต้นกฐิน
โอ้เห็นใจโยมนะมาทำบุญแล้วต้องมากังวลในการต้องย้ายรถอีกแต่ยังไงก็ต้องขอความเห็นใจนะโยมนะเพราะว่า
สาธุค่ะ พัฒนาสาธุนะคะ
ในวันนี้
อันนี้นะคะคือต้นกฐินที่เรา
สถานที่ในการรองรับรถของญาติโยมยังไม่พร้อม
ร่วมทำบุญด้วย คือ
แต่วันข้างหน้า
ของใสค่ะวันนี้มาทำบุญกฐิน
เมื่อ ทุนทรัพย์
โอเคค่ะ
ที่เกิดจากโยมมีศรัทธาและร่วมกันทำบุญ
ข้างๆเรานี้ข้างหลังเรานี้เนาะเป็นโรงทานกาแฟเป็นน้ำนะคะก็
เพียงพอ อาจารย์เจ้าคุณท่านก็จะสร้างพระศาลาเป็นอาคารอเนกประสงค์
สนใจมากินได้โรงทานอร่อยมาก
ของโยมด้วย
ก็ ไปค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไป เข้าโรงทานแล้วนะคะ
เจ้าภาพลำดับที่
ข้างหลังเรานี้ก็เป็นแบบ
175คุณพงพันธ์
สามเณรที่อยู่วัดนี้
อติชาติพักโสนหนึ่งกอง
ก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับสามเณรด้วยเขาก็บอกว่าเขาติดตามเราอยู่นะคะ
10,000บาท 176คณะญาติธรรมของพระ กฤษ
รู้สึกแบบดีมาก
พระยาโนหนึ่งกอง 10,000 บาท177
เดี๋ยวเรา จะพาทุกคนเข้าไปในโรงทานดีกว่า
เปิดเสียงดนตรีดังกว่านี้ครับ
พี่ผลรักให้หน่อย อันนี้คือข้าวเกรียบปากหม้อนะคะอันนี้เป็นสาคู เป็นข้าวเกรียบปากหม้อ
สีธรรมชาตินะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่เราหยิบผักมาสักใบหนึ่งนะ เรามากินดู ว้าว ข้าวเกรียบปากหม้อ อร่อย อันนี้เป็นสาคู ทานส้มตำนะคะก็
พอดีเลย
โอ้โห
อันเดียวกันเลย ส้มตำขายดีเจ้า
อันนี้มาลงทานทุกปีหรือเปล่าคะ
มาทุกปีเจ้า
หมดแล้วเหรอคะ
มา มีอยู่ค่ะกำลังตำ
สาธุนะคะ
กำลังตำ อันนี้ตำปูปลาร้าอันนี้ตำ ปูปลาร้า ปลาร้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อันนี้ตำปูปลาร้านะคะ
แล้วเพราะว่าเห็นร้านนี้หนอง
ชิมชิม อร่อยสุดยอด ก็ถ้าเขามาลงทานทุกปีนะคะลงทานส้มตำ อันนี้เป็นโรงทานกระเพาะปลานะคะ
โรงเรียนวัดก็ ครู โรงเรียนวัดก็
ก็ เอากระเพาะปลาถ้วยหนึ่งค่ะ
มาทดลอง
นี่นะเรา ก็มากินโรงทานแล้วตรงนี้เป็นคือโรงทานกระเพาะปลา
ได้ความบันเทิงในทางจิตใจได้ความสุขใจ
ของโปรดเลย ขอบคุณค่ะ ปรุงรสเลย โอ้ยนี่กระเพาะปลานะคะทุกคนดูสิ อร่อย ดู ยังไม่ได้กินกาแฟเลย เห็นข้างหลังนี้ก็คือแบบเขามาต่อลงทานกันนะคะก็คือลงทานเยอะด้วยคนเยอะด้วยโอ้โหแบบ สุดยอด เป็นโรงทานผลไม้นะคะ
เนื่องจากว่าของหาย ของที่หายเป็นตุ้มหู
เนี่ยก็มีนะ
ทองฝังเพชร
จะมี
ของโยคีหลวงพ่อทอง
ฝรั่งกับองุ่นนะคะ
ท่านใดเก็บได้
ตัวนี้เป็นโรงทานไอติมนะคะก็
เก็บได้ก็จะนำส่งที่ไหนเนาะที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้หรือจะนำส่งที่สำนักงานวัดก็ได้
ส่วนใหญ่จะมาทุกปีหมดเลยเราไปถามแต่ละโรงทานเขาบอกมาทุกปี
จะได้ประกาศทางเจ้าของได้รับทราบเจ้าของก็ได้มาแจ้งว่าต่างหู
นี่โรงทาน
ทองฝังเพชร
อันนี้เป็นไอติม
ได้หลุดมือตกหายในบริเวณวัดนี่แหละ
ถั่ว
แจ้งเพื่อทางใดเธอเตจ้าเอเขาให้
โอ้อากาศร้อนๆกินกับไอติมโอเคมากเลย
ซึ่งเก็บแล้วก็นำส่งด้วย แจ้งประกาศประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกัน ญาติโยมที่จะถวายต้นคำอธิบายก็บอกว่าที่เป็นกฐินเป็นตุงกฐินเป็นรูปจระเข้นั้น
อันนี้นะคะเป็น ต้นกฐินเนาะก็คือ ที่เขาจะร่วมแห่
เนื่องจากว่าเป็นการแจ้งประกาศให้ทราบ
กันวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะคือเขากำลังเตรียมฟ้อนเล็บอยู่นะที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานี้นะทุกคน ฝนก็กำลังจะตก โอ้อันนี้คือเขาจัดแถวอยู่นะคะซึ่ง ฝนก็ตก คือ เตรียมแล้วอ่ะเตรียมแห่ เข้าทำบุญกฐินแล้วนะคะเตรียมแห่กฐินใช่แห่กฐินไปแล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วเราเข้าร่มดีกว่าค่ะโหทุกคนนี่นะคือ
ของ โยม
บริเวณที่จะทำ
ศรัทธา
พิธี
ของ
กฐินนะ
นางรำ
นี่
ให้
ข้างหลังคือเยอะมาก
ศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญ
สิ แม่ คนคะ ตอนนี้ฝนตก นี่ แล้วตอนนี้คือเราติดฝนกับแม่ๆ ช่างฟ้อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟ้อนข้างในได้ไหมอ่ะ
<laughs> อันนี้จะฟ้อนอะหยังก่อเจ้า ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเล็บ ฟ้อนนำขบวน
ฟ้อนนำ
โอ้ อันนี้นะคะก็คือ โอ้ น้ำ นี่นะคะ โอ้ เราเลือกติดฝนได้ดีมาก ที่กระจ้างฟ้อน ฝนกระตกไหลลงมานะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปที่อุโบสถกันนะคะ โห ขนาดฝนตกนะคะ เขาก็ยังฟ้อนบูชา สาธุค่ะ อันนี้คือการฟ้อนเล็บนะคะ เป็นศิลปะล้านนา อันนี้ที่เห็นนะเป็นการฟ้อนเล็บ ตอนนี้ขบวนแห่กฐินนะคะ โอ้ ว้าว อันนี้คือขบวนแห่กฐินสามัคคีนะ ข้างหลังเรานี้เป็นขบวนแห่กฐินนะคะ โอ้ my god เดินแห่กฐินไปนะคะ
พี่เกดเข้ามาในพี่เลยเนอะคนนั้นกำลังจะเอาได้พี่เกดมาเข้ามาในสุดเลยนั่งเฝ้ากันเลยในสุดเลยเดินเข้ามาในที่เขาเฝ้า ลายเจดีย์ ดูลายเจดีย์ลายเจดีย์เจ้าเดินมานี่เดี๋ยวคนละไว้ที่
เกียรติยศชื่อเสียงกระจรกระจายไปในทั่วทุกสารทิศ วิสารโทมีความแกล้วกล้ากล้าหาญในธรรมะในการทำงานย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แน่นอนนะครับตามที่กำหนดแล้ว ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการตามลำดับ
ตกแต่งมากมานามล้อ ผู้ข้าทั้งหลายก็ได้พบเย็นยำโดยกายวจีมโน
ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์และความสุข
สาธุ
ครับที่เหลือขออนุญาตนั่งก่อนครับเรียนเชิญท่านประธาน
ด้านนอกนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับที่ได้นำต้นเงินมานะครับน้อมถวายเป็นบุญนิธิที่วัดทาเลื่อมใส รวบรวมจตุปัจจัยทยธรรมร่วมกับร่วมถวาย เป็นกองบุญบุญนิธิในกฐินทานเป็นบารมีนะครับเขาเรียกว่าเป็นองค์แห่งกฐินเป็นกลายเป็นบุญนิธิสำคัญในการอุดหนุนสนับสนุนในเรื่องของความเป็นอยู่
ผ้าชุดแรกครับ
ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจ
ขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นเป็นการสมควรแล้วไซ ขอทุกท่านจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันณบัดนี้เทอญ
สาธุ
และนี่นะคะก็เป็น งานกฐินสามัคคีที่วัดร่ำเปิงนะคะ
ก็ให้ทางคณะเจ้าภาพ
ก็พาทุกคนมาที่นี่ก็ ร่วมอนุโมทนาสา
ได้ไปพร้อมกัน
สาธุค่ะ
ที่อาคารศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ